ยิ่งโดนใจเท่าไหร่ ก็ยิ่งอยากแกล้ง จากคนหรือเทพก็นิสัยเหมือนกันนั่นแหละ ตอนที่หก เสื้อผ้าของผม มิสกิคิดสิ ว่าต้องทำยังไงดีล่ะ ถึงจะกลับกลายเป็นผู้ชายได้ โครงสร้างทั้งหมดของร่างกายจากผู้ชายเปลี่ยนเป็นผู้หญิง อืม ยังไงก็ไม่น่าจะเป็นไปได้สินะ หาดูในเน็ตก็แล้ว ส่วนมาก ไม่เจออะไรเลยด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเป็นพวกหนังสือเก่าแล้วก็คิดว่าบางทีก็อาจจะ อืม สาเหตุมันมาจากไหนกันแน่นะ หรือว่าด้วยกำลังของตัวเองจะมาได้แค่นี้จริงๆ เฮ้ จะว่าไปแมลงนั่น จริงด้วย ผมถูกแมลงนั่นต่อยเอา ฮะ อย่า โย ทำอะไรฟะเนี่ย จริงเลย หนังสือพันนั้น ไปช่างสรรหามาจาก ไหนกันน่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่คิดจะไปหาฟูจิวระซัง ทั้งทั้งที่สภาพแบบนั้นเลยหรือไงกันฮะ น่ะ นั่นเพราะจู่ๆนายก็โผล่มาต่างหากล่ะ กลัวอะไรที่ไหน ไม่มีอยู่แล้ว นี่พูดจริงนะ เห็นมิสกิลำบากลำบนขนาดนี้ ไม่รู้จะเรียกว่านี่เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายกันนะ ทีนี้จะเล่นตลกอะไรอีกล่ะ เปล่า พอดีว่าวันอาทิตย์เนี้ยมีที่ที่หนึ่งอยากให้ไปด้วยกันสักหน่อยนะ เฮ้ อุตส่าห์ทอมาถึงขนาดนี้ ที่นี่มันร้านเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอ มีเสื้อผ้าที่อยากได้อยู่นั่นไงกัน ไม่ใช่ โรงอาบน้ำต่างหากล่ะ ไปเจออยู่ใกล้ๆนี่เอง เฮ้ อยู่ห่างจากหอไม่ไกลเท่าไหร่ด้วย ก็เลยคิดว่าเหมาะกับแกที่กำลังมีปัญหาเรื่องอาบน้ำอยู่พอดีนะ อืม อย่างนี้แจ๋วเลย จริงด้วย ถ้าเป็นที่นี่คนที่รู้จักกันก็คงไม่มีหรอกนะ อ่า ดีจัง แค่นี้ก็ฝานรกกระทะทองแดงนั่น ก็ไม่เปิดรอต้อนรับอีกต่อไปแล้วสินะ คือเห็นดีใจก็ไม่อยากจะทำให้ผิดหวังอยู่หรอกนะ แต่แกคิดจะเข้าฝั่งไหนกันล่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ฝั่งไหนเหรอ เอ๊ะ เออ น่ะน่าหายห่วงเหอะ ว่าไปถือว่าโชคดีมากกว่ามั้ง มีผู้หญิงแก้ผ้าให้ดูฟรีๆ แบบไม่อั้นเลยนะเฟ้ย สุดยอดประสบการณ์เลยนะ จริงไหมล่ะ นี่มันเหมือนกำลังจะบอกว่า ให้ทำตัวเป็นคนโรคจิตเลยไม่ใช่เหรอไงนั่นน่ะ นี่นะ มิสกิ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าขืนยังใช้ห้องอาบน้ำที่หออีกแล้วก็ ได้จะเอกับไอ้บัดซบนั่นอีกแน่ จะดีเหรอความแตกนะเฟ้ย เลือกเอาจะเข้าห้องอาบน้ำหญิง หรือจะเข้ากับมัน เออ ใครมันจะยอมไปโดนขุดทองกันฟะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอเคนะ ก่อนอื่นก็ต้องจัดการกับเรื่องเสื้อผ้านี้ซะก่อนนะเพราะถ้าใส่เสื้อผ้าผู้ชาย คงเข้าไปไม่ดีแหงอุ๊ ว้าว เอาเหอะ เลือกที่มันใส่สบายเข้ากันได้ดีก็พอแล้วมั้ง ต่อให้บอกว่าเข้ากันได้ก็เหอะ รีบๆเลือกแล้วไปกันเถอะ เออ แบบนี้ก็ไม่เร็วนะ นั่นมันใช่เสื้อผ้าที่เปลี่ยนใส่ตามปกติซะที่ไหนกันเล่า คิดจะให้ไปไหนกันแน่ฟะ อืม นั่นสินะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นบอกไม่ชอบแต่ดูสนุกจังเลยวะ ปะ ประมาณนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้าง คิดว่าน่ารักดีไหม เอ๊ะ อีกอย่างเอาไอตัวที่ใส่แล้วรับได้เนี่ยจะดีกว่านะ เออ แกเนี่ยนะ ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าชอบอย่างนี้หรอกเหรอฟะ คิดอะไรอย่างนั้นเล่า มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง อยากแย่จะตายอ่ะ คุณลูกค้าคะ ถ้าจะลองใส่แล้วก็เชิญทางนี้เลยนะคะ อ่าไม่ใช่นะ เชิญตามสบายเลยนะคะ เปลี่ยนชุด ให้ใส่นี่นะเหรอ เข้าใจนะมิสกิ ถ้าเป็นลูกผู้ชายตระกูลซูซูชิโร่ต่อให้แกมองแล้วน่าเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงขนาดไหนก็ตาม ก็ต้องทำตัวให้สมกับเป็นลูกผู้ชายให้ได้ แม้สมชาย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  ขอโทษนะครับพ่อ ตอนนี้สงสัยคงต้องเดินไปบนเส้นทางที่ตรงคำข้าซะแล้วอ่ะ อุ๊ ไออย่างนี้มันแปลกไปแล้ว ไม่ไหวจริงๆนั่นแหละ แต่ว่านี่ที่ต้องทำก็เพื่อไม่ให้ความแตกต่างหากล่ะ ก็มันไม่มีทางเลือกแล้วนี่หว่า ทาเครุ อะไรกัน กำลังนึกอยู่เลยว่าออกไปข้างนอกแล้วแล้วมั่งเนี่ย โทษทีที่ให้คอยนะ เป็นไงบ้างอะ ใครอะ บ้า ก็ต้องผมอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วสิ งั้นเหรอ ไม่สิ รู้ตั้งแต่แรกแล้วเฟ้ย ก็ก็เหมาะกับแกดีนะ เออไอ้โกหกเสื้อแบบนี้ไม่เหมาะหรอก ผมน่ะเป็นผู้ชายนะเฟ้ย อ่านึกแล้วเชียว ว่าถ้าไม่ลองซะยังจะดีกว่า โถเอ้ย จะตายเพราะความอับอายอยู่แล้วเนี่ย ไม่สิ นี่ไม่ใช่เพราะเรื่องเหมาะกับไม่เหมาะแล้ว นี่มัน เออ คือว่า ทั้งคู่ทำอะไรกันอยู่เหรอ ดูยังไงก็มาเดทกันชัดๆเลยนะจ๊ะเนี่ย ไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิง แต่ถูกทำให้กลายเป็นผู้หญิงต่างหากล่ะ ตอนที่เจ็ด ความน่ารักของผม หรือว่าความแตกซะแล้ว ขอโทษทีนะ คือว่ากำลังออกมาซื้อของแล้วพอดีมาเห็นทั้งสองเข้าน่ะ ซูซูชิโร่คุงทำไมถึงแต่งตัวอย่างนั้นล่ะ อ่า ผมที่อยู่ในสภาพนี้ต้องโดนคิดว่าเป็นโรคจิตแงไม่สิ งั้นถ้าแบบนี้ก็หมดสิทธิ์เป็นแฟนกับเธอนะสิ ทำไงดีอะ เฮ้ย ถ้าไม่รีบแก้ตัวมีหวัง ไม่ไหวแฮะ ไอ้หมอนี่วิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้ว เอาไงดีอะ โถ่เว้ย ไม่มีทางเลือก โอ้ อะไรกัน ฟูจิวาระ อ๋อ ว่าแล้ว ตกใจละสิท่า เอ๊ะ เอ๊ะ อาอิจิโมจิคุง เอาเฮ้ดูท่าทางจะเข้าใจผิดอยู่สินะ เอ๊ะ ที่จริงแล้วคือว่าคราวนี้มีคนเข้ามาในหอพักในหอของพวกเราช้ากว่าเพื่อน มีเจ้าพวกปีหนึ่งอยู่ด้วยนะนะ ตามนั้นหน่อยนะเฟ้ย แล้วพอดีเจ้านั่นต้องอยู่ห้องเดียวกับมิสกิซะด้วยสิ ก็เลยคุยกันว่าอยากจะแกล้งให้มันตกใจซะหน่อยนะนะ ว่าเป็นหอพักชาย แต่พอเข้าไปในห้องดันเจอผู้หญิงอยู่ คงตกใจจนหงายท้องแน่จริงไหมล่ะ ก็เลยต้องทำให้มิสกิดูยังไงก็เหมือนผู้หญิงให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดยังไงล่ะอะโอ้ เอาละเป็นยังไงบ้าง
เอาละเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย อะไรกัน เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใจหายหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย อืม แต่พอแต่งตัวอย่างนี้แล้ว ก็ดูเหมือนผู้หญิงจริงๆด้วยเนาะ พอคนที่ชอบมาเห็นตอนแต่งตัวแบบนี้แล้วมัน อายชะมัดเลยอะ น่ารัก น่ารักมากๆเลยล่ะซึซึชิโร่คุง จริงๆนะ น่ารักดีล่ะ อะขขอบใจนะ แต่รู้สึกเหมือนกับว่ามันยังขาดขาดอะไรไปอยู่นะ ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็ต้อง เอ๊ะ จริงด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาทำให้ดูน่ารักยิ่งขึ้นกว่านี้อีกไหมนะ เอ๊ะ เออ คือยังไงล่ะเนี่ย ถ้าคิดจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงทันที เปลี่ยนแค่เสื้อผ้าอย่างเดียว น่าเสียดายแย่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเครื่องประดับชิ้นเล็กๆนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะสอนให้เองว่าต้องทำยังไง ถึงจะสมเป็นผู้หญิงนะนะ ทีนี้แผนเซอร์ไพรส์นั้นต้องออกมาสมบูรณ์แบบแน่เลยล่ะ มิสกิ โทษว่ะ ไม่หรอก มันช่วยไม่ได้นี่นะ อืม รู้สึกละอายใจเหมือนกันแฮะ ที่ต้องมาหลอกลวงฟูจิวาระซังอย่างนี้เนี่ย แต่ในอีกแง่หนึ่งจะให้บอกความจริงก็ไม่ได้อีกเหมือนกันซะด้วยสิ อืม เออ อืม ฮะ มีอะไรเหรอ คือช่วยยืนบังๆอย่างนี้ให้หน่อยได้หรือเปล่า ไม่ชอบที่โดนสายตาคนอื่นจ้องเอาอย่างนี้เลยน่ะ แกเนี่ยนะ เรื่องเล็กแค่นี้จะคิดมากเกินไปละ อย่าให้มันยิ่งน่าสงสัยขึ้นไปอีกสิฟะ เห็นไหม นี่ตรงโน้นน่ะอะหวาหวาทำอะไรอยู่นะ อะขอโทษนะจ๊ะ ตอนนี้ซูซูชิโร่คุงดูเหมือนผู้หญิงซะด้วยสิ พอดีติดนิสัยชอบจับมือกับเพื่อนน่ะ ก็เลยเผลอไปน่ะนะ ขอโทษด้วยนะ เป็นสิ่งที่พวกผู้หญิงชอบทำตอนเดินไปเที่ยวโตเตกับเพื่อนล่ะนะ มือของฟูจิวาระซังนุ่มจังเลยอะ แต่เหรอ แต่สำหรับพวกเราแล้วเขาไม่ทำกันสินะ เฮ้ยเฮ้ยพอเลย นี่ไง อย่างอันนี้ก็เหมาะดีออกนะ ไม่ใช่เหรอ อืม อันนี้น่ารักเนาะ หรืออย่างอันนี้นี่ก็ด้วย ก็คือผมกับไอ้ของแบบนี้แล้วไม่ค่อย มิสกิไหลตามน้ำไปกับฟูจิวาระซังเรียบร้อยแล้วสินะ แต่ก็เอาเหอะ ไงก็มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ มันคงสุดจะทานทนจริงๆนั่นละ อันไหนดีเนี่ย ว่าไปแล้วคิดว่าอันนี้ก็ใช้ได้นะ อืมน่ารักดีออกเนาะ อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ความหมายเดียวกับที่ตูคิดนั่นเหรอเฮ้ย ยิ่งทำอย่างนั้นยิ่งน่าสงสัยในความเป็นลูกผู้ชายหนักขึ้นอีกไม่ใช่หรือไงฟะ ยังไงกันวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสาวๆพวกนั้นน่ะน่ารักสุดยอดเลยว่าปะ เออตูว่าคนผมยาวเนี่ยใช้ได้เลยนะ เอาจริงเด้แต่ตูว่าคนผมสั้นเนี่ยแน่นอนกว่านะหืมอือหือถ้าพวกมันรู้ความจริงเข้าอยากรู้นักว่ามันจะทำหน้ายังไงนะอย่าบ้านะเฟ้ยฉันน่ะเป็นผู้ชายต่างหากล่ะแต่ก็เอาเหอะพอเทียบกับตูแล้วที่ต่อให้รู้ว่ากลายเป็นผู้หญิงยังไงก็ไม่หวั่นไหว แต่นี่นี่ทาคิรุเป็นไง ฟูจิวาระซังเป็นคนเลือกให้เชียวนะน่ารักดีเนาะมั้งนะ
It's over nine thousand!
ขอโทษทีนะไปไปมามากลายเป็นฉันลากไปนู่นไปนี่ซะเฉยเลยอะ ไม่หรอกผมอะอะอะเองก็สนุกเหมือนกัน อืมอืมเอาไว้เดินเล่นกันอีกนะ อ่ะ อืมบ๊ายบายบ๊ายบายฟูจิวาระซัง อืมอาจจะยังไม่รู้สึกตัวนะแต่ วันนี้ท่าทางแกดูแปลกๆไปนะ อ๋า อันตราย ฮะ ฮะ อืม นุ่มชิบ โทษนะคือรองเท้าคู่นี้ส้นมันสูงจนน่าตกใจเลยอะไม่ไม่หวั่นไหว ตูตูจะไม่หวั่นไหว ได้สักทีไหนกันละวันเนี่ยอา อ้ออท่านโลกิจะออกไปข้างนอกเหรอครับเอ้ย จะให้ดูอยู่เฉยๆอย่างเดียวคงไม่พอแล้วล่ะ เอาอีกฉันต้องการความเร้าใจมากกว่านี้อีก คราวนี้ต้องการจะสัมผัสด้วยตัวเองแล้วกันกับบรรยากาศนั่นถึงเวลามุ่งหน้าสู่โลกมนุษย์ <laughs> แม่สาวน้อยตัวแสบเข้าร่วมสงคราม